สวัสดีค่ะ วันนี้ไตปาจะพามาทำขนมเข่ง ขนมไหว้เจ้าที่นิยมในเทศกาลตรุษจีน หอมหวานกำลังดี เนื้อแป้งเงาใส เหนียวนุ่ม หนึบหนับ แม้แช่เย็นข้ามคืน ด้วยแป้ง MR 101 ZC มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนเลยค่ะ นำน้ำสะอาด น้ำตาลทราย และน้ำตาลมะพร้าวเทใส่หม้อ นำไปตั้งไฟอ่อน คนให้ส่วนผสมละลายจนหมด แล้วนำออกจากเตาพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ต่อมาเรามาผสมแป้งกันเลยค่ะ นำแป้งข้าวเหนียว แป้ง MR 101 ZC และเกลือเทใส่ชามผสม คนให้เข้ากัน จากนั้นค่อยๆเทน้ำเชื่อมที่เย็นสนิทแล้วลงไปจนหมด แล้วนวดผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไป แล้วนวดให้เนื้อแป้งเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ เมื่อผสมแป้งเข้ากันดีแล้วก็นำมากรองเพื่อเช็คความเนียนของเนื้อขนมอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมนึ่งขนมกันเลยนำกระทงใบตองมาทาน้ำมันพืชให้ทั่ว เพื่อช่วยไม่ให้ขนมติดใบตองนะคะ จากนั้นนำมาเรียงใส่หม้อนึ่ง แล้วตักน้ำแป้งหยอดลงไปปริมาณประมาณ2 ใน 3 ของกระทงเลยนะคะ เมื่อหยอดครบแล้วปิดฝานึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 30 นาทีค่ะ เมื่อนึ่งครบเวลาแล้วนำขนมออกมาพักไว้ให้เย็น แล้วแต้มจุดสีแดงลงบนหน้าขนมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมเข่ง ขนมมงคลที่นิยมในเทศกาลตรุษจีน หอมหวานกำลังดี เนื้อแป้งเงาใส เหนียวนุ่ม หนึบหนับ แม้แช่เย็นข้ามคืน ฉบับไตปากันแล้วค่ะ
คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ